ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงค่ะ ค่ะ ลุงแปงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นงัวเทียมเกวียนเพิ่นว่าเนาะค่ะ มีงัวสองโตวค่ะ กะมีคนขับเพิ่นว่าเนาะค่ะ กับปลาโตค่ะ เหมือนผู้ชายที่มาเคยมาบอกเลขเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ความฝันของลุงแปงสิเป็นจังได เป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังของลุงแปงพร้อมๆ กันค่ะ ค่ะ กราบสวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแปงค่ะ
ลุง ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบเติบเลย
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงเนาะค่ะ กะว่าลุงแปงนี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ความฝันของลุงแปงสิเป็นจังได เป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้ลุงแปงนี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คุณลุงฝันจังไดเนาะ
ฝันบ่ยากดอก ฝันว่าย่างเข้าไปหาหมู่งัว
ค่ะ
หาหมู่งัว งัวเป็นหมู่ หมู่เขาผูกไว้ตัวหนึ่ง มันสิแล่นชน มันบ่หันชน แล้วมันบ่ชนนะ
อืม
คือว่าสิบ่ซวยดอกว่า
ค่ะ
มันบ่ชนมันซวยนะ ตอนนี้มันบ่ชน มันก็ย่างหาไปหามา มันก็แนมกันนะ มาก็ย่างไปอีกว่าเห็นงัวสองตัวมันเทียมเกวียน เกวียนอยู่กลาง
งัวเทียมเกวียน
งัวเทียมเกวียนตะกี้
อ๋อ ค่ะ
มันก็เทียมไป โอ้ย งัวเทียมเกวียนคืองาม นี่ตัวงามแท้ ตัวมีตัวแดงๆ ตัววะ งัว
ค่ะ
ค่ะ
งัวมีตัวแดงๆ ตัววะ มันก็เทียมกลอกกลอกกลอกย่างไป ก็ย่างไปนำเพิ่นน่ะ ย่าง บ่เคยเห็นเกวียนบ่ เขาว่า บ่เคยเห็นแล้ววะ บ่เคยเห็นงัวเทียมเกวียนบ่วะ
คุณลุงก็ยืนแนม
ยืนแนมเขา ครับ ว่าขับคน หมอมาบอกเลขดีๆ นั่นล่ะครับ
โอ้
หมอปลาโตนั่นล่ะ แต่ว่าบอกนำกันเด้ บ่บอกนำเฮาดอก เอ้ย ปลาโตอย่างเดียว
หมอปลาโตนี่ที่เคยมาบอกเลขสามโตพอแม่นบ่
เออ มันเคยมาพ้อกัน
โอ้ ค่ะ
เขาเกวียนมาก็บ่ได้ดีกับเพิ่นไป ก็เลยอยู่ทางข้างมัน โอ้ ก็ดีเกวียนงามแต่ตัวงัวก็มีตัวงามเนาะ ตัวงัวน้อยตัวหนึ่ง งัวใหญ่ตัวหนึ่งใส่กันมันตัวอันนี้ตัวนี้ก็ใหญ่
ค่ะ
ตัวนี้น้อย น้อยแน่ บ่น้อยแฮงนะตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
ค่ะ
มันก็เทียมไปนำกันนำทางน้อยๆ หกๆ นะ
ค่ะ
ไปเลยย่างนำก้นเขาไป ย่างไป ย่างไปเรื่อยๆ นะ
ค่ะ
จักไปทางใดบ่ ลงท่งพุ้น ไปนำเขานะ
ค่ะ
ลงท่งนำป่า มีป่าแฝกป่าหยัง จักป่าหยังแล้วนำป่าเนาะ
ไปเรื่อยๆ บ่ลุง
ไปเรื่อยๆ ไปมาก็หูเมือว่าน่ะ
คือสมัยโบราณนี่แม่นบ่ เออ เป็นกอเข็กกอหยังทางน้อยๆ บ่ลูก โคเขก
รอหมู่มีหญ้าหางเสือหางหยังนี่นะ
เป็นกกแฝกตะกี้
เป็นป่า เออ เป็นป่าแฝกป่าหยัง
เอามาไผ่หญ้า
ลงท่งมันเกวียน
ค่ะ
ค่ะ งัวก็เทียมกันไปซั่นล่ะ งัวก็ได้
ค่ะ
ก็มีคนขับบ่ค่ะ
มีหมอเฒ่านั่นละ เฒ่าหมอมาใส่เสื้อนั่นละ ใส่ผ้าขาสั้นนั่นละ
โอ้ เฒ่ามาเข้าฝันแต่ก่อนเนาะ
มาหาฝันแต่ก่อนนั่นล่ะ
ค่ะ
เขาบอกเลขถืกสามโตนบ่ลูก
เออ เขามาเปิดอันนั้นให้เบิ่งกระดงนะ
แต่ว่าเฒ่านั้นเพิ่นก็เสียชีวิต เพิ่นก็เป็นเจ้าที่เนาะ
เพิ่นก็เป็น เพิ่นมักเล่นการพนันเด้
ค่ะ
ผีน่ะ
ค่ะ
มักเล่นสล็อตสแลตเนี่ย สล็อต โมโหสล็อตนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเล่นสล็อตนะ ผีหมอนมันเคยเห็นมันนะ
ค่ะ
มันมาเห็นอีกวันเมื่อคืนก่อน
ค่ะ
เลยคิดว่ามันเลขมันมางามในตัวเลข มันจะแปลว่าจั่งใดซั่น ข้อยคิดว่ามันสิมี 494 เท่านั้นแหละ เลขสามตัว
เกวียนกับเก้าเนาะ
ฮะ เกวียนกับเก้า
เกวียนกับ
เกวียนเก้า
เกวียนก็อยู่กลางนี่แหละงัวก็อยู่ข้างสองตัว
แม่น ค่ะ 494
ค่ะ
9 494
ค่ะ เพราะว่าเกวียนอยู่กลางเนาะ กะน้ำ
งัวมันแดงนี่คืองัวมันจะเป็น
เป็นสีแดงบ่คะ
งัวมันแดงอยู่แล้วงัว
เป็นงัวทึกสีแดง
เออ แต่งัวเทิกงัวแม่บ่ฮู้ แต่ว่าเทียมเกวียนนะ
แต่ว่างัวเทียมเกวียนเนาะ
แต่ว่าเห็นงัวเทียมเกวียนก็บ่ฮู้ตัวผู้ตัวแม่นะ ว่าได้
ค่ะ
แต่ว่ามันเทียมไปนำกันล่ะ เลยย่างนำกันอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้งัวเทิกงัวแม่
แต่ว่าคนขับเกวียนนั่นก็เป็นผู้ชายเนาะ
ผู้ชายคือเก่า ผู้เก่านะ
ผู้เก่า
ปาโต้เพิ่นนี่บ่เคยนุ่งเสื้อ ใส่ผ้าขาสั้น
ค่ะ
ค่ะ
เออ ก็เลยย่างมันเขาไปมาฮู้งาที่ละบาด
ค่ะ
เพิ่นใส่เสื้อสีใดคะ เพิ่น
บ่ใส่เสื้อหยังว่ามัน
บ่ได้ใส่เสื้อ ปาโตมาเนาะ
บ่เคยใส่เสื้อหมอมันหมอนี่ ก็ได้ก็เห็นปลาใส่แต่บ่ใส่เสื้อเสื้อ
ค่ะ แปลว่าเพิ่นสิขับเมือบ้านเพิ่นได้เนาะ
จังแล้วมันไปทางพี้ มันอวยหน้าไปทางพี้
ไปทางวัดพี้
เออ มันไปทางพี้
ทางกำแพงวัด
เออ มันไปทางไหน จักไปทางไหน
เป็นทางออดหลอดหน่อยๆ
เป็น
ทางหก
เป็นคือแตะกี้เนาะลุงเนาะ สมัยโบราณเนาะ มันสิมีหญ้าหัวเสือเนาะ หญ้าหางเสือเฮ็ดฟอยก็ได้ บ้านนี้ก็มีหญ้าแฝก
เออ หญ้าแฝกเนี่ย กกไม้ พวกดอกป่าไม้หน่อยแม่เป็นดอน
เป็น
นะ เป็นป่านะ
กอเพชร หม่องแป้นหม่องหกจังซี่บ่
เออ หม่องแป้นหม่องหกนะ มันเป็นป่า ป่าทงเสงนะ
ค่ะ
เลยย่างมันเขาก็ฮู้เมือบาด คือเราว่าเลขคือมาหามกันนั่นดีแท้คือว่านะเลข
ค่ะ
494 แล้วว่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเป็น 494
ก็ 494 ก็งัวสองตัวมันอยู่อย่าง
ค่ะ
สี่นี่ก็คือสิเป็นงัว เก้านี่เป็นมาแต่ไสพ่อ
เกวียน
โอ้ เกวียน
เกวียนเก้า มันอยู่กลางนี่แหละ เกวียนก็อยู่กลาง
งาม งัวมันอยู่ ตัวเลขก็งามงามเนาะค่ะ
เกวียนอยู่กลางเกวียนนี่ก็คือเก้า
494
เกวียนก็เก้า ก็ได้แต่เก้าเกวียนเนาะ
ก็เลยตีเป็น 494
เออ 494
ตีบ่ยากเนาะ
งามเนาะ
ค่ะ ยาก เป็นตัวเลข
ของมัน งามแท้ ซ้ำตัวเลขเนาะ ซ้ำเป็นตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ซ้ำ
งัวสองตัวเนาะ
หามกันเนาะ
มันหาม มันหาม
แม่
เพราะว่าเพิ่น
ค่ะ เป็นเลขหามเนาะ
เออ
แม่น
บาดนี้ตัวเลขความฝันรอบที่ผ่านมาของคุณพ่อนี่ตัวใดก่อน ยังคงคือเก่าบ่ตัวนั้น
งัวไปทางไหนเนี่ย เก้าก็มาอยู่คือเก่า
เก้าก็มาคือเก่าเลย
เก้าก็อยู่คือเก่า
ชุดก่อนนั่นตัวใดก่อนคุณพ่อ
793
793 นี่ก็ยังคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีสามตัวมี
แต่ว่าขึ้นแต้มนิดหน่อย เป็นเปลี่ยนเป็นสี่เนาะ
เปลี่ยนมาเปลี่ยนว่ามัน
793 เนาะ ตัวเลขชุดเก่าของคุณพ่อเนาะ
เออ 793 นี่ล่ะ นี่ได้เท่านี้ล่ะ บ่ได้บ่ฝันได้ มันเซาฝัน เมื่อคืนก็บ่ฝันได้มัน
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ซื่อๆอยู่นอนแล้วๆ
ค่ะ
ไปฮอดแจ้งคือเก่า
เลขตัวเก่านี่ก็คือเลขรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
ตัวนี้คลิปเก่า
ค่ะ
ที่เลขมอเตอร์ไซค์
793
แต่ว่าเก้ามันอยู่กลางอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เก้าก็ยังคงอยู่กลางคือเก่า
มันอยู่กลาง
เนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะ มักนี่ล่ะ ข้อยมัก
มักสองตัวนี่ล่ะ
เออ มักสองตัวนี่
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าก็ฝันคักเนาะ
ซื้อก็ซื้อ
งัวก็งามหลายเนาะลุง
มักตัวนี้เนาะ ก็มาซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะเลยนี่
ค่ะ
494 นี่ มักอยู่
ค่ะ
ค่ะ แนวทางความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีแล้ว มีเท่านี้ ยังว่าฝันบ่ยาวคือหมู่เนาะ ฝันเอาไปจ่อเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของพ่อแปงค่ะ พ่อแปงนี่เพิ่นฝันเห็นงัวเทียมเกวียนค่ะ ก็มีคนขับนำเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะคนขับนี่ก็เป็นผู้ชายที่ปาโต ที่คนเก่ามาบอกเลขพ่อแปงที่งวดที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ มางวดนี้เพิ่นก็ฝันเห็นผู้เก่าอีกแล้วค่ะ ที่เอางัวเทียมเกวียนมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะตัวเลขแนวทางเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ กะ 494 ค่ะ 4 นี่ก็เป็นงัวเนาะค่ะ 9 ก็เป็นเกวียนค่ะ กะ 4 ก็เป็นงัวอีกเนาะค่ะ เพราะว่างัวเทียมเกวียนค่ะ กะ 494 ค่ะ 793 นี่ก็เลขเก่าค่ะ เลขเก่าที่คลิปที่แล้วมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ฝันต่องวดค่ะ ก็เป็น 793 ค่ะ ก็ 1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง ไปกับความฝันของพ่อแปงค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊คำสามตัวเต็งนำนี่เด้อค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตาม เจ๊คำขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆ อยู่ไสกะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ